อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเด่นวาไรตี้จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นการเอ่อแว่นอุปกรณ์ประจำตัวนะครับ ของคนที่ใช้แว่นนะครับ เอ่อจะเกิดปัญหาเรื่อง เอ่อเป็นรอยนะครับ ส่วนมากจะเป็นน้ำมันจากมือจากอะไรเวลาเราจับ นู่นนี่มันสกปรก บางทีเอาผ้าเอาอะไรเช็ดไม่ออกครับ ยิ่งเลอะไปใหญ่เลยครับ ยิ่งเลอะไปใหญ่เลย วันนี้มีเทคนิคเคล็ดลับนะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับ หน้าห้องน้ำครับ สบู่ล้างมือ สบู่ล้างมือที่เป็นเจลนะครับ หรือเป็นก้อนก็ได้ครับ ฟอกฟอกฟอกแล้วก็มาถูถูถูแล้วก็ล้าง ตรงก๊อกน้ำครับ ล้างล้างล้าง พอถูแล้วก็ล้างล้างให้สะอาด อันนี้เรียบร้อยละ ทีนี้ก็จะ หา กระดาษนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ มาเช็ดนะครับ แนะนำเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เพราะถ้าเป็นผ้ามันจะเป็น มันจะลายเป็นคราบอีกอะไม่สะอาด ทดลองมาหลายอย่างแล้วครับ สรุปแล้วคือ กระดาษทิชชู่นี่เองครับ ง่ายๆครับ อ่าเนี่ยครับ เช็ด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  เดี๋ยวเอี่ยมเลยครับ อันนี้ยังด่วนนะครับ ไม่ต้องพึ่งน้ำยาล้างแว่นนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับ เอ่อถ้าเกิดว่า ไม่เจอห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ ในห้องทำงานนะครับ กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เหมือนกันครับ ก็ถ้าเลือกอันแบบที่เป็นอ่อนๆได้ก็ดีเนาะไอเนื้ออ่อนๆได้ครับ ก็ธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ต้องชุบน้ำไม่ต้องอะไรนะ เช็ดเลยครับ จับจับตรงขอบเนาะ ตรงขอบแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนะครับ เช็ดเน้นๆหน่อยนะครับลูบเน้นๆหน่อย ก็เอี่ยมเอี่ยมเหมือนกันครับ เอี่ยมแต่ว่าก็จะ ไม่เอี่ยมเท่าที่เราล้าง เอ่อจากสบู่ล้างมือนะครับ แต่ก็ดีเลยล่ะครับ ดีกว่าผ้าหรือหรือว่าอะไร หลายอย่างมาเช็ดนะครับ กระดาษทิชชู่ดีๆนี่เองครับ อ่าครับ เนี่ยครับ ใส่แนวแล้วครับ <laughs> ก็มีก็เป็นเอ่อ เคล็ดลับดีๆเนาะ ทริคเล็กๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ เอ่อ กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ